คำเตือน คลิปทุกสร้างขึ้นเป็นแนวทางสำหรับภาพยนตร์เรื่องจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและจัดทำเป็นผู้ชอบเสพผลงานตามหลากหลายหากได้มีเจตนาอันตรายหรือทำให้เกิดความเดือดร้อนแก่บุคคลหรือหน่วยงานใดหากข้อมูลไม่ถูกต้องหรือผิดพลาดประการใดทางผู้จัดกราบขออภัยเป็นอย่างสูง
สวัสดีค่ะ จากจบตอนที่สิบเอ็ดที่ยึดเงินได้อะก็คิดว่าแบบนำได้เก้าหนึ่งละ แต่ตอนที่สิบสองเหมือนอ่านการ์ตูนเลยค่ะเหมือนอ่านการ์ตูนญี่ปุ่นเลยค่ะ คือจบตอนแล้วก็รู้สึกโอเคแต่พอมาตอนเนี้ยโหกลับตาลปัตรเลยพอหลังจากยึดเงินได้แล้วค่ะแล้วก็เหมือนเฉลยตอนแรกเราคิดว่าเราจะได้ปะ ปัดกำลังของฝั่งของไอ้ศุลกากรได้รับเปล่าเลยค่ะเงินเขามีเยอะกว่าที่เราจับได้อีกเยอะมากๆเลยแล้วก็เฉลยว่าเหมือนกับเขาเรียกว่า อ่า เอ่อศุลกากรน่ะเป็นคนฆ่าโอดอลล่าเพราะว่าเหมือนในนาฬิกาที่ให้ไปไปไปถามผู้เชี่ยวชาญแล้วบอกเป็นของปลอมเขาเลยไปอยากได้ของจริงแล้วก็ไม่อยากรอที่จะหาเงินเองก็เลยซัดแล้วก็ฮุบธุรกิจ อืม แล้วก็ อีกฉากหนึ่งที่ที่ที่ผมชอบอันนี้ผม list มาแต่ฉากที่ชอบนะอาจจะเยอะหน่อยเพราะว่าชอบทุกฉากเลยอันนี้ฉาก ฉากแคนดี้ค่ะ แคนดี้แบบโผล่โผล่มาน่ารักทุกฉากเลยนี่แคนดี้คือผมชอบมาก ตอนตอนแรกว่านางเอกน่ารักอะแคนดี้น่ารักกว่า แคนดี้ก็เดือดเลยแล้วก็เหมือนแบบมาหาหาตัวศุลกากรที่ที่ออกฐานทัพเขาค่ะว่าแบบ ทำไมทำแบบนี้เออแล้วก็แบบ พอพูดถึงพี่สพี่สาวที่ตามหาอยู่แคนดี้เขาไปตบพอตบเสร็จตัวศุลกากรเริ่มกลัวเริ่มกลับมาเหมือนโหมดโหดก็บอกเขาจะกลับมาโหดเหมือนเมื่อก่อนละ แล้วก็แบบเหมือนตบคืนแล้วก็อัด แคนดี้คืนพออัดเสร็จแล้วก็มาเฟียก็ชักปืนบอกหยุดถ้าทำเลยจะยิง หลอกให้หยุดตัวพักไอ้คนนึงอะที่เป็นผมยาวเอามีดมาจ่อคออีกรอบนึงผมหูฉากนี่โคตรเท่เลย อืม แล้วพวกนี้ก็เลยถอยไปอืม แล้วก็อีกฉากหนึ่งที่มาที่ผมชอบคือฉากเฉลยอืม ฉากเฉลยของพี่พี่ที่ขว้างจักรอะค่ะพี่อ้วนขว้างจักรอะ คือตอนเขาแข่งกีฬาเขามีรอบมีเขาปาไปห้าหกรอบแล้วก็ฟาวอะ จนแบบเหมือนแบบเหมือนแมตช์นั้นแพ้เขาก็นั่งอยู่ที่สนาม แบบฝนตกนั่งตากฝนอยู่แล้วก็พระเอกถือร่มมาเขาถึงสนิทกันในเริ่มเฉลยมาละแล้วก็กางร่มมาแล้วก็มาบอกแบบ เราไม่ได้เอาน้ำมาให้แล้วก็ไม่ถามอะไรเลยจนมาปัจจุบันที่เหมือนพี่อ้วนเขาอยากได้เงินแล้วก็เขาจะแบบลูกเขาเยอะมากค่ะแล้วเขาอยู่กันเขาแบบคนหาคนเดียวหาเลี้ยงในครอบครัวค่ะเขาทำงานทุกอย่างเลยก็ไม่ได้มาช่วยกันแต่จนแบบพระเอกไปถึงที่บ้าน พาคนพาอะไรไปเงี้ยไปทานข้าวไปทำกับข้าวเอาของเอาของเล่นไปให้ซื้อของเล่นไปให้กันนี่ค่ะ แต่ตอนเริ่มมาส่งกันจนหัวหน้าเมาเพราะว่ารู้ว่าเหมือนพี่อ้วนจะย้ายไปอยู่อ่าอยู่ที่อื่นที่มันมีบ้านมีบ้านให้อยู่ด้วยเป็นบ้านเหมือนไม่ต้องจ่ายค่าเช่าอย่างเงี้ยค่ะเหมือนลดต้นลดค่าใช้จ่ายแบบเพราะว่ากู้เหมือนแบบเหมือนกู้อะอยู่ระหว่างรอกู้แล้วก็มันกู้ผ่านแล้ว ใจช่วยอีกอีกรอบหนึ่งเนี่ยค่ะโอ้อันนี้เข้าใจเลยพวกแบบกู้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 ผมมากู้เยอะมาก <laughs> ผมก็เลยเข้าใจเลยแบบอืมพอมันไม่มีมันยืมใครไม่ได้ก็ต้องกู้อะ แล้วกู้แล้วก็เสียวอะว่าเพราะเราแบบกู้ไปเยอะแล้วอะเครดิตเราก็ไม่ได้ค่อยจะดีอย่างเงี้ยเข้าใจเลยอะอืมแล้วพอลงมาคือหัวหน้าก็เมายาไปเรียกเรียกคนมาขับรถให้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เพจก็ยิ้มยิ้มโอเคนั้นเดี๋ยวเจอกันนะพี่อย่างเงี้ยเออแล้วก็พี่อ้วนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไอ้ขี้หมาขอบขอบคุณนะพี่ก็ถามขอบคุณเรื่องอะไรอ่ะ ขอบคุณที่ไม่ถามไง เออเหมือนกับตอนนั้นก็ไม่ถามตอนนี้ก็ไม่ถามพระเอกก็ยิ้มบอกไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเจอกันนะแบบเนี้ย อืมเลยฉากนี้ผมว่าชอบประทับใจดีทำดีอ่ะวางปมดีอ่ะเหมือนเขียนตั้งแต่มาเรื่อยๆผมชอบอ่ะ ชอบมากเลยอืมแล้วก็ตัดมาที่อันนี้ฉากเนี่ยค่ะผมต้องพูด อ่าที่ร้านโรงรับจำนำอะค่ะ พี่เขาอะพี่ที่เป็นเจ้าของอะเขาคิดเงินหัวหน้า แล้วหัวหน้าคือน้าจูนภาคน้าจูนที่ภาคโลฟี่อะค่ะแล้วแกก็หาภาคขึ้นอย่างฮาเลยอะ คือเจ้าของคิดเงินที่มาใช้พื้นที่เขาอะ คิดนู่นค่านู่นค่านี่ค่าไฟค่าน้ำค่านี้ไม่คิดค่านู้นค่านี้แล้วก็แสดงคิดค่าอาหาร อ่าหัวหน้าเขาบอกว่าค่าอาหารของใครอะกินเยอะขนาดนี้เลยอะแล้วหันไปเป็นพี่เซอร์เกย์กับพี่พี่หัวล้านอะอืมเขาโอ้ยเห็นก็มีเงินนะหน้าก็เหมือนมีเงิน โอ้โหก็ฮาแล้วพี่พี่หัวล้านพี่เซอร์เกย์ก็สนิทกันอะแล้วก็เหมือนสายกินกันเลยผมก็ฮาตลกอะแบบไม่หยุดอีกอะอืม อ่าแล้วถ้าตัดไปฉากหนึ่งที่เป็นฉากสำคัญที่ที่ผมเคยบอกว่าผมอยากให้แคนดี้เขาเป็นมาเป็นฝ่ายเราทีนี้มันตอนที่สิบสองสิบสามแล้วมาสักทีเถอะสิบหกตอนจบอ่ะ อืม แล้วก็เป็นเป็นภาพที่เหมือนกับมีเด็กสิบหก อ่า กินยาแคนดี้ค่ะแล้วก็เสียชีวิตเพราะว่าน่าจะ overdose เกินไปยามันแรงมาก คือเดี๋ยวมันจะมีฉากให้ดูว่าขนาดแคนดี้แค่อมเข้าไปอ่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้กินทั้งเม็ดนะคะแค่อมแบบแป๊บเดียวอ่ะแล้วก็บ้วนออกมายังมึนแบบติดพิษยายาแรงอันนี้เด็กอ่ะไม่น่ารอดค่ะอย่างถ้ารู้นะว่าถ้า พวกยาพวกเนี้ยถ้ายิ่งร่างกายไม่แข็งแรงน้ำหนักตัวน้อยอย่างเงี้ยค่ะ มัน overdose แน่นอน อืม มันมันมีหลายอย่างอะซึ่งยามันมันเป็นยาเสพติดมันเป็นยาไม่ดีอะค่ะมันไม่ใช่ยาพาราที่เขาระบุไว้ไอ้น้ำหนักเกินห้าสิบทานได้สองเม็ดนะต่ำกว่าห้าสิบต้องกินเม็ดเดียวในแบบสี่ชั่วโมงหกชั่วโมงนะ ไอ้พวกเนี้ยค่ะมันมีความแรงของมันนะ ร่างกายเราขับไม่ทันอาจจะไตวายอาจจะเกิดผลเสียข้างเคียงมาได้ค่ะทางที่ดีอย่าอย่าไปยุ่งเลยค่ะประมาณนี้ค่ะอืม โอเคนะไปกันต่อแล้วก็พอเจอคนเนี้ยแล้วเพจก็มองไปเรื่อยเจอเหมือนผู้หญิงใส่หมวกนะ พี่แคนดี้เรามาดูเพราะว่าไม่เป็นฝีมือแกแกเป็นแบบ เหมือนขายเฉพาะต่างประเทศไม่ขายคนในประเทศแล้วก็ไม่ขายดีกับผู้หญิง เออแกต้องมีแกรู้แล้วว่าแบบไอ้ตัวศุลกากรอะเอาแกละแบบเล่นแกละเออแกก็เดินหนีระหว่างแกเดินหนีเหมือนเนาะเพิ่งรู้แกก็เป็นโรคไปซะปะเป็นเวียนจัดเป็นลมอ่ะ สรุปแกความดันต่ำน้ำตาลแกตก แกชอบอมลูกอมแกดูว่าแกเดิน ชอบอมลูกอมแกจะล่วงไปแกก็แบบแกพระเอกก็อย่ามาแบบอย่ามาแบบ อย่ามาหลอกเลยไม่ไม่เชื่อหรอกพี่แคนดี้ก็ชี้หยิบให้หน่อยหยิบให้หน่อย เออแล้วพระเอกก็เลยช่วยเอามาเอาละแล้วก็มาดูแล้วก็ฉีดยาให้แล้วก็เอาคนมาจับไป คือผมตลกมากคือพี่แคนดี้เก่งตลอด ตั้งแต่เปิดตัวตั้งแต่นี้พวกเนี้ยแกจะได้ตลอดเลยหลบโอ้โหนับแกไม่โดนจับอะจับแป๊บเดียวก็หนีออกมาอืมแต่แกชอบไปโดนไอ้ไอ้อีสุนทรกรอ่ะโอ้โหโดนทุกฉากโดนทุกแหวกสองตอนนี้โดนตลอดผมไม่กำมันเลยอ่ะอืม อืมพอโดนจับละก็มีอีกรอบนึงคือ อ่าเพศเริ่มเริ่มเริ่มหนักละอาการเริ่มหนักละ เริ่มแบบเหมือนให้เห็นแล้วว่ามือสั่นเป็นเหมือนพาร์กินสันนะคะอาการของนักมวยเหมือนมูฮัมหมัดอาลีอะที่มือสั่น แล้วก็อีกอาการนึงคือที่จะไปตามไปมาคือเหมือนเหมือนอัลไซเมอร์ค่ะภาวะทางสมองเสื่อม พอโดนกระเทือนหนักมากเป็นเวลาติดต่อกันเนี่ยค่ะเออ แล้วแกก็เลยแบบคือสมองเรามันก็เหมือนเหมือนเหมือนอุปกรณ์เหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆค่ะคือเหมือนคอมอย่างเงี้ยอยู่มันต้องอยู่ในเคสวางไว้ถ้าเราไปเขย่าเขย่าไปกระแทกมันโอกาสที่มันจะน็อกมันขยับเปลี่ยนทิศก็มีสูง แล้วนี่แบบแบบ ต่อยมวยค่ะแล้วแกโดนซ้อมแกไปโดนเขาต่อยตั้งแต่ตอนหนึ่งอะโดนไปกี่รอบแล้วล่ะ แล้วแกไม่พักก็พักมันไม่ได้พักแบบวันสองวันมันดีขึ้นนะต้องใช้เวลานะ อืม แกก็เลยแบบมีอาการออกอะระหว่างแกที่ยังป่วยอยู่อะแกก็ไปหาข้อมูลเรื่องไอ้ยานี่แหละ อืมแล้วก็ไปหาที่เหมือนตึกตึกหนึ่งหาไปแล้วก็ไปกับพี่อ้วน พี่อ้วนก็แบบมี message นะว่าที่กู้ไปไม่ผ่านแกเลยขอแบบเอ้ยมาน้อยเดี๋ยวมานะไอ้ขี้มาเดี๋ยวมานะ เออขอครึ่งชั่วโมงแล้วแกก็ออกไป แล้ววันนี้อะไปเพจก็ถามไปเรื่อยแต่เพจก็มีอาการแล้วอะ เจอแก๊งของประธานโอบุกมา โหยับสิโดนทั้งต่อยหน้าฟาดหัวจนแกสะบักสะบอมอันนี้คือเละเละมาก แล้วก็ประธานโอเข้ามาโหประธานโอล่อหนักมากต่อยไม่ยั้งนะ คือแบบเนี้ยยับสุดๆแล้วก็จับไปให้สุริยากร อันนี้เพิ่งเห็นพระเอกแบบโหเฮ้ย ทั้งอ่อมทั้งยมเลยค่ะหนักมาก แล้วก็จับไป จับไปไว้ในตู้คอนเทนเนอร์แล้วไอ้สันดาก็บอกนี่แหละจะเอามาแทนเงินเป็นใครดีนะเป็นแกแล้วกันแล้วก็ฉีดยาเหมือนยาที่ผลิตแคนดี้อะฉีดเข้าไปเต็มโดสเต็มขวดเลย อ่าแล้วพี่แคนดี้ก็โผล่มาฮะ ฉีดทั้งหมดมันตายได้เลยนะ แล้วไอ้สันดาก็เหรอไม่รู้เลยนะเนี่ยอืมขอโทษทีอย่างเงี้ยหมอหนักมือไปหน่อยอะไรแบบเงี้ยคนกลัวหนักแล้วก็จะปิดปิด ปิดคอนเทนเนอร์เอาไปที่ท่าเรือให้พระเอกตาย ตอนนี้กำลังจะออกออกมาแคนดี้ก็เลยวิ่งไปช่วยแล้วก็บอกว่าอดทนไว้อย่าฝืนนะสิบนาทียี่สิบนาทีแล้วฉีดยาตัวนี้มันจะช่วยได้อืมผมก็เลยแบบอืมสวยเลยค่ะ ผมไม่เชียร์เลยเอาเลยเอาเลยแบบ มาอยู่ทีมเดียวกันอืมแล้วก็แบบ มีมาแบบมีช็อตแบบหึงหวงกับนางเอกเงี้ยเออผมอยากดูฉากนั้นอืม เพราะตอนนี้พี่แคนดี้คือทั้งใจอ่ะพี่แคนดี้ผมรักพี่แคนดี้ทั้งใจเลย อืมแล้วก็ระหว่างที่พระเอกหายหัวหน้าหน่วยไปตามดูกล้อง แล้วก็เป็นเหมือนดูในในหน่วยงานที่เขาดูกล้องไม่รู้เป็นเป็น ทางหลวงว่าอะไรสักอย่างหรือหรืออบตหรือเทศบาลสักอย่างค่ะแต่แกก็เอากล้องตัวเนี้ยเอาไปกล้องนี้มันด่าป่ะแบบแกดูไล่ไปเรื่อยเขาก็โอ้ยเสียทางซ่อมอยู่แกก็ด่าฉ่ำเลย เฮ้ยงบไปไหนหมดฮะทำไมแบบปล่อยให้เป็นแบบนี้อย่างเงี้ยผมก็โอ้โหฉ่ำเลยทีนี้ แล้วก็พอพระเอกได้ ยาจากพี่แคนดี้มาช่วยใช่ไหมแล้วพี่แคนดี้ก็ปลดคอนเทนเนอร์ไว้นิดนึงอ่ะเออแล้วพี่พระเอกก็เลยแบบหนีออกมาได้พอหนีมา แกก็เดินเท้าเหมือนเดินผ่าน ป่าไปอะเพื่อเข้าไปในตัวเมืองเข้าไปในตัวเมืองแล้วแบบ เหมือนแกแกแกยังเมายาอยู่อะแต่พอแกโดนยาฉีดเข้าไปฉีดตรงเส้นเลือดตรงคออะ แกก็วิ่งวิ่งหนีไปจนโดนรถชนแล้วสักพักมีรถคันหนึ่งมาชนเป็นรถของพวกแก๊งเอามีดมาด้วย อ่าแล้วก็แทงใส่แทงใส่พระเอกไปดอกหนึ่งพระเอกก็เลยแย่งมีดก็แล้วก็วิ่งหนีมาแต่จังหวะนี้เหมือนแกยังหลอนยาอยู่แล้วก็มีภาพไม่รู้ภาพ เอ ไอ อะนะคะตัดต่อไหมแกก็เหมือนแกว่งมีดแล้วเขาก็เลยแบบเฮ้ยตำรวจคนนี้เนี่ยแกว่งมีดเมายาแล้วเนี่ยเป็นตำรวจอะทำงี้ได้ไง อะไรพวกเนี้ยอืมแกก็เลยโดนประกาศจับประกาศจับไม่พอ อ่าสุรากร ประกาศขึ้นค่าหัวให้พวกแก๊งส่ง message ไปทุกเครื่องอะให้ไปลุยหาได้ร้อยล้านมั้งค่าหัวพระเอกจัดการได้ได้ร้อยได้ร้อยล้านอืมแล้วก็ตามหาเต็มทั่วเลยแล้วก็มีตำรวจตั้งด่านตั้งเดินอะไรกันมา เอ่อจนแบบอ่าชื่ออะไรนะ อ่าพี่ฟันดาบนึกขึ้นได้เฮ้ยแต่ตรงนี้ใกล้ตรงนี้จะเขารู้รหัสเข้าบ้านต้องไปที่ห้องเราแน่เลยก็กลับไปดูที่ห้อง ปรากฏไปที่ห้องอ่ะ ไม่มีพอตอนลงมาจากตึกจอดอะ แล้วอยู่ก็มีรถสวนปื๊ดออกมาแบบเหมือนแท้ทำเบรกกระทันหันเลยรีบขับออกไปเลย แล้วแกก็เลี้ยวมาแกเอ๊ะจะเห็นเลือดแบบเอ้ไม่เห็นรถไฟกระพริบอยู่แกก็เดินลงมาค่อยๆดูเจอรอยเลือด แล้วก็ตามไปเจอเพศ แบบเหมือนเจ็บหนักอยู่หลังรถอ่ะแล้วแกก็โอเคพาไปหาหมอต้องพาไปแบบหาหมอ สาวพี่แคนดี้ก็กางร่มมาแล้วก็เดินมา แล้วก็วางแบบเหมือนอุปกรณ์ฉีดยาค่ะ พี่ฟันถามว่ามูจะทำไรอ่ะโอ้ พี่แคนดี้บอกไม่ได้เดี๋ยวต้องฉีดยาเนี่ยแล้วพาไปพาไปล้างพิษที่โรงพยาบาลนะถ้าช็อกอีกทีอะตายแน่นอน แล้วเขาทำอะไรแบบเนี่ยฉีดยาแก้ให้เออเอารีบไปนะ อืมโอ้โหพี่แคนดี้อย่างเท่ใครจะไหวอ่ะ แล้วผมก็รักไปแล้วด้วยสิอืม แต่พอออกมา ระหว่างทางไปหาโรงพยาบาลแล้วก็โทรหาคนเขาได้ว่าอย่าไปโรงพยาบาลนี้นะมีคนรอเยอะเลยเพราะมีทั้งแก๊งมีทั้งอะไรเงี้ย เอ่อพอจะไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งก็เจอด่านตั้งสกัดก็ไปไม่ได้ ระหว่างที่ไปแม่เจออีพัก ขับรถมาชนแล้วถือมีดลงมาสู้แต่ทีเนี้ยฉากเนี้ยเริ่มเห็นแล้วว่าพี่ฟันดาบเราไม่กลัวมีดละไม่กลัวของแหลมอ่ะ มันเหมือนข้ามจุดมาละเริ่มแบบสู้กันได้ละแล้วก็พาพระเอกหนี พอพาพระหว่างพาหนีก็ไปจอดคาไว้ก็ไม่รู้ทำยังไง แล้วก็เลยเหมือนโทรปรึกโทร ตาที่หัวหน้าที่ไปรอหัวหน้าหน่วยที่ไปรอที่ลงมาไป ว่าไปไม่ไม่เลยที่เออผมว่าผมว่าจะไปที่ไหนได้เนี่ยมันหมดหนทางแล้วอะผมไม่คิดว่าต้องมีคนคนนอกมาช่วยที่แบบเขาเรียกว่านอกเหนือทีมเพราะตอนนี้ทีมฟันหมดละต่างคนต่างแบบมีไม่กี่คนแล้วก็โดนต้อนเนี่ยหนักมากอะ ต้องมีคนมาช่วยอะเออ แล้วก็มีเพอ่าพี่ฟันดาบหันไปมองซอง ซองที่พี่เอามาให้ว่าเหมือนสละหุ้นซะเดี๋ยวแบบ ไปทำอย่างอื่นไปไม่ต้องมาทำเรื่องพวกเนี้ยเออแกเห็นแกเลยโทรหาพี่ชายที่เป็นอัยการอะแล้วก็นัดมา ขอความช่วยเหลือขอที่ขอหมอขอที่ซ่อน อืมแล้วขอหมอแล้วก็เซ็นไอ้นี่ให้แล้วด้วย โอ้ยพี่อัยการเขาควรมาช่วยจริงแต่ว่านี่ตอนนี้คงไม่ต้องมาแล้วเหลือแค่นี้พอแล้วไม่ต้องมาพี่แคนดี้ก็มาทีหลังแล้วกันเออ พอพี่อัยการมาช่วยก็เหมือนเนี่ยให้อยู่ที่ที่หนึ่งเนี่ยค่ะแล้วก็ มาให้อยู่สามวันแล้วหมอให้หมอบอกว่าเออผ่าภายนอกโยนแทงอ่ะห้ามเบื่อห้ามไม่หมดแล้วแต่ว่าข้างในไม่รู้นะแล้วก็เรื่องพวกนี้รอฟื้นตัวละกันอืม แล้วพอตัดไม่ฉากคือลงก็นำอ่ะไอพี่ พี่ ชื่อนะ พี่มาเฟียมาเฟียรัสเซียค่ะก็เข้ามาหาเข้ามาหาเซอร์เกย์อืมแล้วก็มันฆ่าเซอร์เกย์แล้วก็พี่หัวล้านอะแอบอยู่ แล้วก็อีกฉากหนึ่งที่รู้เลยว่าคือไม่มีความปลอดภัยแล้วอะฐานทัพก็โดนละแล้วก็กระต่ายทองที่เป็นพยานให้พวกพระเอกอะโดนฆ่าระหว่างสองตัว ตอนนี้คือสิ้นหวังสุดๆเลยฉากนี้คือสิ้นหวังหมดเลย สิ้นหวังมากแล้วก็ เอ่อ พี่ณเดชน์อะพี่ซาลาเปาเราอะไปเบิกปืนมาแล้วก็จะไปลุยในฐานของของมินมินยองคือศุลกากรเราอะไปเบิกปืนมาผมคิดใจเดือดแน่ อ่าไปเบิก sniper เบิกเบิกอ่าลูกซองผมคิดว่าเอาแน่เอาแน่เอาสุดแน่นอนอืม แล้วก็มา ฉากที่มาเฟียรัสเซียเข้าไป ยิงพี่เซอร์เกย์อ่ะก็เลยเฉลย ว่าเรื่องที่พ่อถูกฆ่าใครเป็นคนฆ่า แล้วพี่เซพี่มาเฟียรัสเซียก็เลยโกรธว่าแล้วทำไมตั้งนานมึงเพิ่งมาบอกแล้วก็แบบ ยิงอาก้าอัดแล้วก็แบบฟิลขาดโอ้ แล้วก็อีกฉากหนึ่งคือพี่แคนดี้อะเจอพี่สาวละที่ที่สลับตัวกับ ให้ตัวกลับไปพอกลับมาติดยา แล้วก็รู้ว่าโดนกินแคนดี้ปลอมมาก็เลยรู้ว่าอ๋อไอ้สุญญากรมันแสบมันมาทำงี้ พี่แคนดี้ก็แค้นกลับไปกลับไปพร้อมกับพี่นางเอกอะตั้งปืนรอไว้ละ อ่าตั้งปืนรอจะยิงไอ้ไอ้สุญญากรนะที่มาอัดพระเอกเนี่ยโอเคใจโอเคได้จบจบไปผมอยากรู้มันถ้ายิงโป้งอะ ล่วงเลยเงี้ยเข้าเข้าหัวเลยเพราะนางเอกเป็นนักแม่นปืนใช่ไหมระดับแบบโอลิมปิกอะระยะแค่นี้ผมว่าไม่น่าพลาดเออ ระยะที่แบบอย่างเงี้ยว่าถ้าปู้ไปจบจะเป็นยังไง อืมแล้วพี่แคนดี้ก็โดนอัดโดนต่อยเราตบไปแล้วผมไม่กำมันเลยแต่ที่กำมันมากคือตอนเปิดโตมาครั้งแรกอะขอโทษนะเก่งชิบหาย ทำไมตอนนี้อ่อนแอแบบอ่อนแอสัตว์อะผมว่าเล่นงงแบบ แบบคือเฮียพันอะไรอะคือเฮียอะไรอะเป็นเฮียพันอะไรอะทำไมแบบอืมตัวร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ผิวแห้งๆอย่างนี้แบบว่างง เปิดตัวมาเก่งมาก แล้วนี่ก็เลยยิง ยิงไป ยิงโดนหูผมรู้จงใจไม่ให้โดนหรือว่าตรงนั้นนะแต่ผมคิดว่าถ้าไม่นั้นนะ ยิงสักขายิงให้ซ้ำไปเรื่อยเหมือนยิงขาล่วงแล้ว แล้วก็ขึ้นกระสุนอีกรอบแล้วยิงใส่เข้าไปอีกรอบหนึ่งได้ไหม นักแม่นปืนนะเฮ้ยทำไมทำแบบนี้คะ อืม คือแบบผิดหวังผมบอกเลยผิดหวังอืม ผิดหวังมาก แล้วก็บุกตะลุยขึ้นมาใช้ลูกซองแล้วได้ยิงขึ้นไปไล่ขึ้นไปโอเคนี่เจ๋งละเก็บขึ้นไปจนจะถึงชั้นสุดท้ายละเจอสุนทรากรเปิดลิฟต์มาอันนี้ก็อันนี้ก็เสียท่าอีกอะเสียท่าสุนทรากรอีดอกอะโดนยิงอัดมั่งเข้ากลางตัว อืม แพ้นางเอกใส่ชุดชุดกันกระกันกระกันกระสุนนะคะแต่ว่า มันกันแค่ไม่ไม่ไม่ ไม่ทะลุแต่ว่ากันไม่กันหักนะคะ กระดูกซี่โครงเลยค่ะหรือ หรือว่าปอดช้ำเลยมันมีได้หมดเลยค่ะเพราะว่ามันเหมือนคนเอาค้อนทุบแล้วแค่ใส่ชุดเกราะอะค่ะ พอค้อนทุบแรงๆอะ เออแรงกว่าค้อนหน่อยค่ะอืมแรงกว่าคนต่อยอะอืม แต่เคยเสียท่าอืม แล้วก็ แต่ว่าน้าเสียท่าแกก็แบบเหมือนเหมือนเปิดเสื้อให้ดูว่าแกไลฟ์สดอยู่ติดกล้องตรงแบบต่ำๆผมคิดเลยว่าก็เนี่ยเขียนให้ยิงลูกซองกลางตัว ถ้ามันโดนกล้องก็เรียบร้อย ทำไมแบบเออ เป็นปืนอย่างอื่นไหมเลยพวกเนี้ยเออแล้วติดแบบตรงตรงคอเสื้อไหมหรือว่าไงมันก็ตลกแปลกๆอันนี้ผมหาคอคอไปผมจับผิดแค่นั้นเองเพราะว่าอยู่ทำผมแบบ ทำผมแบบแค้นแบบผมแค้น ทำไมแบบยิงไม่โดนไม่พอกันนี่มาเสียไพ่ แล้วแบบโอเคไลฟ์สดไลฟ์สดให้คนแบบพอตอนเนี้ยมันจนตอกอะเลยต้องเปิดโปงว่าแบบว่าศุลกากรเป็นยังไงเงี้ยค่ะเปิดโปงมาเนี่ยผมก็โอเคได้ ในวันที่เลวร้ายก็ยังมีไลฟ์สดแล้วก็อีกอันหนึ่งพี่ฟันดาบมาถึงแล้ว แกใช้บาตันบาตันไอไอไอกระบอกที่ยืดได้เป็นเหล็กอะค่ะสองอันคู่ฟันดาบผมดูโลโลโลนัวโซโล เขาไปลุยกับพวกพวกนักเลงอะแล้วเกิด จะขึ้นมาช่วยนางเอกแบบโหแล้วแกเก่งอะ แบบสุดๆอะ แล้วก็จังหวะที่ ที่เหมือนอ่าไอ้ พักว่าพวกไอ้พวกลูกน้อง ศุลกากรค่ะพาพี่แคนดี้ขึ้นมาด้วยพี่แคนดี้ก็เหมือนโชว์ให้ดูในกระเป๋ามีปืนให้นางเอกเห็นนะคะ เออแล้วพอหลังจากนั้นอีศุลกากรก็ฟิวขาดพอแบบไลฟ์สดแล้วเขากล้องมากระแทกกระแทกแล้วก็จับหัวนางเอกลากมาจับขาเหวี่ยงใส่ เหวี่ยงใส่เสาเหวี่ยงใส่อะไรพวกนี้แบบโอ้ยนี่มัน น่าโดนจริงๆอะจุดจบต้องถ้าไม่สะใจผมโกรธนะ ทำขนาดนี้หลายดอกแล้วนะ อืมแกก็ลากหัวมาระหว่างลากมาพี่แคนดี้ก็ส่งปืนให้ผมคิดใจต้องโดนยิงอ่ะคือต้องโดนไม่โดน คือต้องโดนอ่ะโดนอกโดนแขนโดนไหล่โดนท้องโดนอะไรต้องโดนนะคะไอ้ศุลกากรอ่ะพี่แคนดี้ส่งปืนให้ขนาดนี้แล้ว และนี่ที่นางเอกผิดซ้ำผิดซ้อนทำผมผิดหวังตลอดอีกแล้ว นี่รอบที่สามอีกแล้ว จะไปยิงหัวเขาเหมือนเหมือนยกไปยิงอ่ะแล้วหัวเขาเหมือนกิ้งหลบอ่ะก็ยิงไม่โดนเลยโดนแย่งปืน เอาจริงนะได้แล้วอ่ะยิงใส่ท้องไปก่อนหนึ่งมัด หยุดการเคลื่อนไหวก็ยิงซัดหัวไปยิงขายิงอะไรก็ได้อะสรุปศุลกากรไม่โดนยิงเลยโดนยิงเฉียดหูเฉียดหน้าไปแค่นั้นเอง อ่า แต่แบบโหไอพี่ฟันดาบเราโดนยิงอ่า ทุกคนแบบบาดเจ็บอะทำไมแบบนี่มันไม่โดนอะคือผมแบบแค้นแค้นมากอืม แล้วพอ โดนเสร็จวิจัยเอาแล้วแล้วก็อ่าศุลกากรแย่งปืนคืนมาได้แล้วก็จะยิงหัวนางเอก สักพักอืมเอ่อมาเฟียรัสเซียมาช่วยเออ ฉากนี้ก็เลยแบบโอ้แล้วก็ยิงกันแล้วก็ระหว่างที่มาเฟียจะยิงก็โดนในพักยังอยู่อะเอามีดมาแทงมาเฟียรัสเซียทีก็พาหนีกันไปด้วยกันเลย อืมอันนี้ก็เลยเฉลยว่า ว่าทำไมมาเฟียรัสเซียถึงมาช่วยพ่อ อ่าถึงมาช่วยนางเอกแล้วเฉลยว่าอยากไถ่บาปเพราะว่าพ่อนางเอกอะเคยไปช่วยตอนนั้นเหมือนจะโดนแก๊งนี่พวกไอ้มินไอ้ศุลกากรเนี่ยมันรุมนี่แหละ อ่าพ่อพ่อพระเอกก็เข้าไปไอ้พ่อนางเอกก็เข้าไปช่วยหมายคนเดียวอ่ะเออเข้าไปช่วยแล้วก็ พอเข้าไปช่วยเสร็จ อ่าเหมือนไอ้มาเฟียรัสเซียก็จ่อปืนหา แล้วพ่อพ่อพระพ่อหนีก็เลยบอกอย่าปืนไม่เหมาะหรอกไม่เหมาะหรอกก็เหมือนเข้าไปจับอ่ะก็เหมือนเป็นฉากหนึ่งก่อนหน้าเนี่ยที่มี เด็กอะเด็กที่จ่อปืนใส่มาเฟียรัสเซียแต่มาเฟียรัสเซียบอกเออไม่เหมาะกับปืนหรอกผมก็ว่าต้องมีปมอะไรใช่เนี่ยมาเฉลยตอนนี้ แล้วก็เหมือนคืนกล้องให้ให้นางเอกว่าเนี่ยกล้องของเธอ อ่าพ่อกล้องของพ่อเธอของเธออะไรเงี้ยก็เลยมา มันมีตอนที่นางเอกบอกอยากได้กล้องคือได้เป็น พี สามจำได้ไหมคะตอนต้นน่ะนั่นแหละคุณพ่อซื้อให้แต่ว่าตายก่อนไม่ได้เอามาให้ เออฉากนี้ก็แบบโหวางไว้ดีอ่ะอืม แล้วก็แต่ผมก็ผิดหวังกับพี่มาเฟียเซียนะที่มาช่วยที่จ่อปืนใส่มินนะปกติแกยิงก่อนนะแกยิงขาแกยิงเลยต่อแกยิงเร็วมากแกชักแกยิงแบบแกปืนไว้อ่ะนี่ก็ไม่ยิง ผมก็แบบอืม โอเค โอเคโอเคโอเค ตามนั้นค่ะ แล้วก็พี่พระเอก ฟื้นละระหว่างฟื้นก็แบบรู้ว่าต้องไปช่วยอืมพอออกมาเจอแก๊งรู้ที่อยู่อีกละโอ้โอ้ย แต่ตอนนี้พี่พระเอกเราฟิตละก็อัดน่วมเลย แต่อัดน่วมเสร็จก็บุกไปที่ที่ผู้บัญชาการตำรวจแถลงข่าวอ่ะ อันเนี้ยปล่อยคนแก่จริงๆค่ะปล่อยผู้บัญชาการเดินเข้าไปเลยกำหมัดผมคิดว่าปล่อยอ่ะปล่อยจริงๆด้วยค่ะไม่มีเตะผสมเลยปล่อยล้วนๆเลยค่ะแล้วก็บอกผู้บัญชาการถ้าไม่อยากกามหักนะ กัดกัดกัดฟันแน่นๆแล้วแกก็ปักไปล้มทั้งยืนเลยบอกโอ้โหก็สุดยอดอ่ะ เออต่อยคนแก่สุดๆไปเลยแล้วทีนี้ก็คือพวก ทีมพระเอกมาครบแล้วค่ะพี่อ้วนกับมามามาลุยกับพวก ที่ฐานทัพของบางของฝั่งสยากรละแป๊บนึงค่ะ อืม พอมาครบแล้วค่ะปันคิดว่าจะได้ลุยกันละจบ จบค่ะ ผมก็เอาจบเลยเหรอ ก็ไม่เป็นไรโอเคเรารับได้อะ แล้วก็น่าจะสัปดาห์หน้าน่าจะเป็นสามตอนพร้อมกันเลยไหมคะผมไม่แน่ใจปกติเขาเป็นยังไงอ่ะไม่เคยดูพร้อมเกาหลีมาก่อนเลยค่ะ เพราะเขามาสัปดาห์ละสองตอนใช่ไหม มันมีสิบหกตอนแหละไม่รู้จบยังไงอะค่ะนี่ แต่อันนี้โอเค อันนี้โอเคคือได้เห็นพี่แคนดี้เยอะมากอืม ในพี่แคนดี้เยอะก็ก็คุ้มแล้วค่ะที่ไปกดติดตามอ่ายูยูยูทูบไปกดติดตามไอจี พี่แคนดี้ล่ะโอ้ยตัวจริงน่ารักมาก น่ารักใสๆเลยอ่ะอืมเหมือนพี่โจลินโฟอีฟเหมือนกันนะแต่ว่าพี่เขาจะมีเนื้อมีหนังมากกว่านะพี่โจลินจะดูแบบเด็กๆดูผอมๆมากนี่พี่เขาดูเป็นสาวเลยแบบชอบมากชอบกดติดตามอืม แต่ประมาณนี้ค่ะ โอเค อเมต้าเจอกันใหม่ สัปดาห์หน้าโอเค ขอบคุณพี่ทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังการสุดท้ายนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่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 ะ